ด เปิดคลิปมาก็กุยลาบดิบเลยจ้า เหมาะขนาด มาค่ะ วันนี้เรายกแก๊งออฟฟิศแม่แอ๊วของเรามาถล่มร้านลาบป่าเหียวลำพูน บอกเลยงานนี้เละ วันนี้นะคะ เรามาเพราะว่าวันเกิดค่ะ เกิดอยากกิน ใครจะตามมากินนะคะ บอกเลยลานจอดรถกว้างมาก แล้วเมนูเขาคือเยอะมาก แล้วคือราคาหลักสิบ สั่งอาหารเสร็จกำลังจะไปตักผัก คืออึ้งกับเจ้าของร้านมาก คือยกผักมาทั้งสวนน่ะ นี่นะคะ อาหารของเราก็มาแล้ว อยากจะบอกว่าแต่ละอันคือแบบน่ากินมาก แล้วราคาหลักสิบ คือลาบอันเนี้ย 69 69 69 บาท คือแบบ นี่นะคะ พี่นิกของเราก็ประเดิมคนแรกเลย อร่อยไหม แล้วออฟฟิศของเราคือคนกินก็กินไม่หยุด คนเสิร์ฟก็เสิร์ฟไม่หยุด คือวุ่นวายมาก และนี่นะคะก็จะเป็นผลประกอบการของออฟฟิศแม่แอ๊วของเราค่ะ คือกินเรียบไม่เหลือจ้า กินเสร็จก็ต้องจ่ายเงินใช่ไหมทุกคน ออฟฟิศอื่นอาจจะแย่งกันจ่ายเงิน แต่ออฟฟิศเราแย่งกันวิ่งหนีค่ะ ไม่มีใครยอมจ่ายเงิน
เนี่ยคิดเงินหนิงย้ายไปทางนู้น
และค่าเสียหายวันนี้นะคะ 1,017 บาทค่ะ มากัน 8 คน หารกันตกคนละ 125 บาท คือคุ้มมาก